สวัสดีครับพี่น้องคนเสื้อแดง คนเสื้อเหลือง และคนเสื้อส้มรวมถึงคนเสื้อหลากสีและไม่มีสีเสื้อทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟัง กับโพลสุดท้ายนะครับ การฟันธงรอบสุดท้ายว่าใครจะเข้าวินนะครับ ใครจะแลนสไลด์และใครที่เป็นคนที่มีเรตติ้งดีกว่ากันนะครับ ระหว่างเสื้อแดง เสื้อส้มพรรคอันดับหนึ่งนะครับ อย่างพรรคเพื่อไทย หรือพรรคน้องใหม่อย่างพรรคก้าวไกลใครจะเข้าวิน ใครจะเป็นม้าตัวเด็ด ใครจะเป็นตัวเต็งนะครับ แล้วก็จะได้กี่ที่นั่ง ผมจะมาฟันธงเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเรตติ้งนะฮะระหว่าง เสื้อแดงนะครับ เพื่อไทย กับเสื้อส้มพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งเป็น พรรคที่กระแสแรงมากในโซเชียลนะครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นก็เป็นพรรคที่ เก่าแก่นะครับ แล้วก็มีฐานเสียงนะครับ มีหัวคะแนนจัดตั้ง มีหัวคะแนนท้องถิ่นนะครับ มี แฟนคลับนะครับ ระดับเดนตายนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายอยู่ค่อนข้างเยอะ ส่วนพรรคก้าวไกลนี่จะเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่นะครับ เป็นพวกวัยรุ่นนะครับ คนที่พร้อมที่จะเปิดใจเปิดกว้างทางความรู้สึก อยากลองของใหม่ ในขณะที่ฝ่ายเสื้อแดงนะครับ หรือฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นพรรคที่ เชื่อมั่นในคนทำงานนะครับ เชื่อมั่นในประสบการณ์ เชื่อมั่นในความประนีประนอม ความปรองดองนะครับ ความสมานฉันท์นะครับ ความปรับตัวแบบ สไตล์เก่าๆนะครับ เขาเรียกว่า ความรอมชอมนะครับ หรือเรียกที่เรียกอย่างหนึ่งก็คือการดีลนะครับ การ เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ <coughs> การประสานประสานงานประสานหลายทิศนะครับ ความแตกต่างระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยนะครับ หลายคนคงไม่ต้องพูดซ้ำอีกแล้วนะครับสำหรับ เพื่อไทยก็คือพร้อมจับมือกับทุกฝ่ายที่นโยบายเข้ากันได้นะครับ พร้อมประสานกับ หลายๆฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับ หรือฝ่ายเผด็จการ หรือฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ก็อย่างนี้ยังไม่มีความชัดเจนต้องรอดูผลหลังการเลือกตั้งนะครับ ส่วนก้าวไกลนั้นชัดเจนว่ามีเราไม่มีลุง มีลุงไม่มีเรานะครับ ชัดเจนกันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะฝ่ายใดจะชนะ ฝ่ายใดจะได้เสียงข้างมาก ฝ่ายใดจะแลนสไลด์ไม่แลนสไลด์นะครับ สิบสี่ พฤษภาคมไปกากบาทนะครับ ให้คำตอบกันนะครับสำหรับท่านที่เป็นแฟนเสื้อแดงก็คงไม่ต้องลังเลแล้ว ท่านที่เป็นแฟนเสื้อส้มก็คงไม่ลังเลแล้ว ท่านที่เป็นแฟนเสื้อเหลือง เป็นแฟนลุง เป็นแฟนอะไร ก็คงจะไม่ลังเลแล้วอีกเช่นกันนะครับ แต่ขอ นะครับ ขอให้ไปเลือกตั้งกันวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ เป็นวันประวัติศาสตร์ เป็นวันที่จะชี้ชะตาประเทศนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกฝ่ายไหน ไม่ว่าคุณจะเลือกใครนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกพรรค เลือกคนตรงกัน คนละพรรค คนละ คนละพรรคกัน ระหว่างสสเขตกับปาร์ตี้ลิสต์ หรือจะเป็นพรรคเดียวกัน ระหว่างสสเขตกับปาร์ตี้ลิสต์ ก็ไปเลือกนะครับไปกันให้ถล่มทลายไปกันให้เยอะ ไปแสดงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ในระบอบประชาธิปไตยกันอ่ะกลับมาที่บทสรุปนะครับระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับใครจะชนะในโลกของความเป็นจริงในโลกของโซเชียลอาจจะเห็นได้ชัดว่าเสื้อส้มก้าวไกลนั้นชนะอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับส่วนโลกของความเป็นจริงมันต่างจากโลกแห่งความฝันนะครับโลกแห่งความจริงมันมีปัจจัยหลายอย่าง ที่จะมาทำให้ ผล ของคะแนนผลของการโหวตผลของประชามติผลของความรู้สึกของประชาชนมันอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนเสื้อส้มหรือแฟนก้าวไกลด้วยแต่ถ้าอยากจะให้ผลมันออกมาอย่างที่คุณคิด คุณก็ต้องระดมฝ่ายคุณระดมพลังของพรรคพวกคุณระดมคนที่มีความคิดเห็นเหมือนกับคุณนะครับไม่ว่าจะคุณจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับออกไปแสดงพลังออกไปแสดงประชามติออกไปลงคะแนนกันเยอะๆนะครับ ในบทสรุปของผมนะครับสำหรับผล คะแนนผลความชื่นชมผลความชื่นชอบหรือผล ยอดวิวนะครับผมขอสรุปจากยอดวิวเลยนะครับจากการที่ได้ไปถ่ายคลิปนะครับ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับทั้งฝ่าย เพื่อไทยนะครับฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเพื่อไทยนะครับฝ่ายเสื้อแดงนะครับและก็ฝ่าย เสื้อส้มนะครับหรือฝ่ายก้าวไกลนะครับฝ่ายอนาคตใหม่นะครับ ผลของการถ่ายคลิปนะครับซึ่งจะเป็นตัวชี้ชัดตัวสรุปความนิยมได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นการแสดงผล โดยธรรมชาติไม่ต้องให้ใครมาทำโพลไม่ต้องให้ใครมาโหวตนอกรอบไม่ต้องให้ให้มีใครมาทำ ประชามติอะไรต่างหากนะครับผมวัดจากยอดวิวเลยจากการที่ถ่ายเพื่อไทยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คลิปนะครับทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว ผลจากการถ่ายคลิปของก้าวไกลทั้งสั้นและยาวเฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คลิปทั้งสองสีทั้งสองพรรคนะครับ ผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ ฝ่ายไหนชนะทายสิครับฝ่ายไหนชนะฝ่ายไหนชนะทายสิครับ <coughs> สำหรับพี่น้องแฟนคลับเพื่อไทยและแฟนคลับเสื้อแดงยินดีด้วยครับฝ่ายคุณเป็นฝ่ายชนะในเรื่องของยอดวิวใน YouTube วัดจากช่องของเราจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คลิปนะครับ วัดจากคลิปที่ถ่ายมา สามสิบถึงสี่สิบ คลิปทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวเพื่อไทย มียอดเฉลี่ยการชม วิวต่อคลิป นะครับต่อคลิปนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน วิวนะครับ ห้าพัน วิวโดยเฉลี่ยต่ำสุดนะครับ มีตั้งแต่หลักสิบนะครับจนถึงหลักแสนนะครับหลักสิบก็คือแบบ สามสิบถึงสี่สิบ คนวิวดูเนี่ยกับ คลิปที่เยอะที่สุดนะครับหลักแสนกว่าวิวนะครับส่วนอนาคตใหม่หรือก้าวไกลนะครับค่าเฉลี่ยของการยอดวิวนะครับในการเข้ามาชมคลิปการเมืองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วิวนะครับคลิปต่ำสุดก็หลักสิบอย่างที่บอกนะครับคลิปมากสุดอยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อย นะครับ โดยเฉลี่ยเสื้อส้มนะครับ ยอดวิวผมให้เฉลี่ยที่พันวิว ขณะที่ฝ่ายเพื่อไทย ห้าพัน วิว เห็นเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยของยอดผู้ชมเข้ามาชมคลิปเสื้อแดงหรือคลิปเพื่อไทยเนี่ยสูงกว่าฝ่ายก้าวสูงกว่าการเข้าไปชมดูคลิปของฝ่ายก้าวไกลอนาคตใหม่ ถึงห้าเท่านะครับ ห้าพัน วิว กับพันวิว อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับผม คำนวณจาก สี่สิบ เอ่อ สามสิบ สี่สิบ คลิปมาแล้วนะ คำนวณออกมาแล้วค่ายอดวิวนะครับที่คนเข้ามาชม อันนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เป็น original เองนะฮะ คลิปที่ผมถ่ายแบบไม่เหมือนใครเลยนะครับ กับคลิปที่เป็นแบบ ถ่ายซ้ำกับมุมมองคนอื่นนะครับ อันนี้คือวัดวัดค่ารวมๆมาแล้วนะ เห็นได้ชัดว่า คนดูของช่องเรานะครับ คนดูทั่วไปที่เข้ามาดูในช่องเราทั้งสมาชิกไม่สมาชิกเนี่ย ชมคลิปของเสื้อแดงคลิปของฝั่งเพื่อไทยมากกว่าคลิปของก้าวไกลถึงห้าเท่า ห้าพัน วิวกับพันวิวนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่บทชี้ชัดหรือบทสรุปที่ชัดเจนว่าใครจะชนะในศึกการเลือกตั้งนี้ แต่ถ้าเกิดให้ผมดูนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคนเข้ามาดู YouTube เนี่ยมาจากทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ <coughs> ผมก็คิดว่ามันสามารถวัดได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันเป็นการแสดงถึงความนิยมนะครับ แบบที่เราไม่ต้องใช้เงินหวาน เราไม่ต้องใช้เงินสุ่ม ไม่ต้องไปจ้างคนมาดูวิว ไม่ต้องมาจ้าง ทีมงานมาทำประชามติ ทีมงานมาทำโพลหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถวัดความนิยมได้ ง่ายๆที่สุดนะครับ จากการทำคลิป ทำคลิปฝั่งหนึ่งทำคลิปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเอาเทียบยอดวิวมาดู ไม่ใช่ทำคลิปเดียวนะทำมาเลยสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ร้อยคลิป แล้วมาเทียบกันในมุมมองคล้ายๆกันว่าคนดูฝ่ายไหนเยอะกว่ากัน <coughs> คนดูฝ่ายไหนเยอะ แปลว่าฝั่งนั้นได้รับความนิยมกว่า และเห็นได้ชัดว่าฝ่ายเสื้อแดงหรือฝ่ายเพื่อไทยได้รับความนิยมกว่าจริงๆนะครับ ในโลกของ YouTube ในโลกของ การทำช่อง การทำคอนเทนต์ การทำคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับ แสดงว่า ฝ่ายก้าวไกลอาจจะ เคยดูมาแล้วหรือไม่ได้สนใจในการดูวิว อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หรือคนชาวบ้านบ้านนอกที่แบบว่าเขาไม่ได้เล่นโซเชียล เขาไม่ได้เล่น TikTok เขาไม่ได้เล่นแบบ เอ่อ Facebook อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเข้ามาดู YouTube เขาอาจจะเข้ามาอยากชมว่ากิจกรรมของฝ่ายเสื้อแดง กิจกรรมของฝ่ายเพื่อไทยทำอะไร ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ได้สนใจการชมคลิป อันมันอาจจะไม่ใช่การวัดได้ชัดเจนมาก มันอาจจะไม่ใช่การวัดที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าให้ผมสรุปความนิยมจากการชมข้องช่อง YouTube ของผมเนี่ย ผมก็ให้ ก้าวไกลแพ้ขาดลอยกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ไม่ได้บอกว่าผมจะเชียร์ฝั่งไหนนะก็ท่านที่ติดตามช่องเราน่าจะดูออกว่าผมอยู่ฝั่งไหนนะฮะและก็ผลการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ได้ผมฟันธงนะ ผมมั่นใจว่าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์นะครับแต่จะได้ประมาณสักสองร้อยที่นั่งอาจจะมาจากเขตสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปาร์ตี้ลิสต์สักสามสิบนะฮะส่วนก้าวไกลผมมั่นใจว่าน่าจะได้ประมาณห้าสิบบวกลบนะครับมาจาก ปาร์ตี้ลิสต์สักสามสิบห้าและเขตสักสิบห้าอันนี้คือประมาณนะครับส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยอย่างไทยสร้างไทยเชื่อว่าได้แค่ห้า เสรีรวมไทยได้หนึ่งเพื่อชาติได้สอง อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งอาจจะอยู่ที่เกินครึ่งมาไม่เยอะนะครับแน่นอนว่าจะทำให้ <coughs> ฝ่ายประชาธิปไตยถ้าเกิดต้องการจะเป็นรัฐบาลอาจจะต้องไปรวมกับ พรรครัฐบาลเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคลุง พรรค กัญชาหรืออาจจะเป็นพรรคอื่นนะครับพรรคแมงสาบพรรคอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการจับมือผสมพันธุ์เพื่อจะให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบในการที่จะทำ ในการที่จะชนะสวได้นะครับก็ต้องให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบถึงจะสามารถโหวตนายกได้อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่า เป็นเรื่องยุทธศาสตร์ของฝ่ายเพื่อไทยนะครับที่ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นรัฐบาลนะครับส่วนฝ่ายก้าวไกลนั้นเขาก็บอกอยู่แล้วว่าจุดยืนเขาชัดเจนถ้ามีลุงก็คือไม่ไม่ไม่เอาไม่เป็นรัฐบาลก็ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่จับมือผสมพันธุ์กับขั้วอำนาจเก่าเอ่อผมหมายถึง ฝ่ายรัฐประหารนะครับเขาจะไม่เอาเลยก้าวไกลซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดยืนที่น่าชื่นชมน่ายกย่องนะครับ เขาไม่ได้ต้องการเป็นรัฐบาลอย่างตัวสั่นนะครับเขาเป็นอะไรก็ได้เขาเป็นตัวแทนของประชาชน เขาสามารถทำเพื่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลเขาทำได้หมดในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าฉันต้องการแลนสไลด์ฉันต้องการสามร้อยเจ็ดสิบฉันต้องการยุทธศาสตร์เพื่อเป็นรัฐบาลเพื่อเป็นนายกเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับผมก็ขอสรุปง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกคนอยากเห็นบ้านเมืองที่ดีกว่าแต่ สำหรับคนหาเช้ากินค่ำชาวบ้านยากจนคนในชนบทเกษตรกรเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความเปลี่ยนแปลงในแบบที่มันกระทันหันแบบที่รวดเร็วเขาอาจจะเขาอาจจะยอมรับได้กับ การที่ไม่ได้กินหูฉลามอร่อยๆจานอาหารเลิศหรูเขาอาจจะยอมรับได้กับแค่เศษเนื้อข้างเขียงเศษเนื้อติดกระดูกหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้แบบที่ได้มาจากผู้มีอำนาจที่เขาแบ่งเศษ เศษเศษเดนเศษ เศษเศษแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเขายอมเขายอมที่จะเอาแบบนั้นก็ได้ดีกว่าเขาจะไม่ได้อะไรเลยซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนั่นคือส่วนของความคิดนะครับ ประชาชนบางส่วนอาจจะยอมรับได้กับการรอมชอมการประนีประนอมการไม่เปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนหรือการที่ไม่หักหัก หักหาน้ำใจกับขั้วอำนาจเก่า มากจนเกินไปหมายถึงขั้วเผด็จการขั้วรัฐประหารขั้วทหารเก่าพวกเอลิทพวก ศักดินาต่างๆนะครับเขาอาจจะยอมรับได้ชาวบ้านอาจจะยอมรับได้ว่า ฉันต้องฉันยอมรับว่ามันต้องมีระบบชนชั้นฉันยอมรับได้ว่ามันต้องมีการ พินอบพิเทาฉันต้องยอมรับได้ว่าระบบราชการอาจต้องยังมีอยู่อาจจะยังเปลี่ยนแปลงอะไรกระทันหันไม่ได้ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับแต่ขณะที่คนรุ่นใหม่เขาอาจจะมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันตกยุคไปแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่คุณนะครับว่าคุณต้องการเลือกความเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเลือกอย่างมีความหวัง อย่างมีความเชื่ออย่างมีความศรัทธาหรือคุณจะเลือกเพื่อยุทธศาสตร์เข้ามาเป็น รัฐบาลเพื่อจะขอเศษแบ่งเศษเล็กๆน้อยๆเศษเนื้อข้างเคียงไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณอาจจะพอใจกับแค่เศษกระดูกติดเนื้อหรือคุณอาจจะพอใจที่จะสู้แบบไม่มีอะไรจะกินเพื่อหวัง แบบทุบหม้อข้าวไปตีเมืองจันทร์คือเอา ยอมไม่มีอะไรจะกินเพื่อไปสู่อาหารแบบที่ อร่อยอร่อยที่แบบกินอิ่ม แล้วก็มีให้ลูกให้หลานตราบนานเท่านาน คุณอาจจะต้องยอมเสี่ยงคุณอาจจะต้องอด สามปีห้าปีสองปีสองเดือนสามเดือนเพื่อให้ลูกหลานคุณได้มีกินอย่างอิ่มท้องในอนาคต สี่ห้า ปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าหรือคุณอาจจะขอแค่วันนี้ พอยาไส้ไปก่อนขอแค่เศษข้าวติดจาน มีไก่มีเศษเนื้อติดหนังติดกระดูกมาบ้างให้พอได้กินประทังตัววันประทังตัวไม่ให้อดตายนะฮะ ก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ คุณเลือกได้สิบสี่พฤษภาคมนี้ไปเลือกตั้งเข้าคูหากา พรรคที่คุณชอบกานักการเมืองที่คุณชอบแต่อย่างที่บอกนะฮะ ระบอบบ้านใหญ่บ้านเล็กระบอบหัวคะแนนจัดตั้งระบอบฐานเสียงกระสุนดินดำมันไม่ได้หมดไปง่ายๆ ด้วยอุดมคติในแบบ ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขากำลังคิดแต่ถามว่ามันไม่มีมันไม่มีความผิดมันไม่มีมันมันมีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดว่า ประชาชน เป็นใหญ่ในแผ่นดินจริงประชาชนคือเจ้าของอำนาจจริงอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ผิดที่จะคิดว่าประชาชนไม่มีอำนาจเต็มก็ได้แต่ขอให้ได้มีส่วนแบ่งในการบริหารบ้างขอให้มีส่วนแบ่งในการ ลืมตาอ้าปากบ้างมีส่วนแบ่งในการ ทำมาหากินบ้างกับอีกฝ่ายหนึ่งที่บอกว่า ต้องล้มล้างระบบนายทุนต้องล้มล้างนายทุนผูกขาดต้องทำให้ลูกหลานและประเทศชาติมีความหวังถามว่าระหว่างคนที่มีความหวังเต็มร้อยกับคนที่มีความหวังแค่ขอเศษเล็กๆน้อยๆพอละยาไส้ไปวันๆมันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่ผมบอกนะครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะเลือกตั้ง อย่างมีความหวัง ว่าประเทศนี้มันยังมีความหวังมันยังมีคนดีมันยังมีคนทำงาน มันยังมีโอกาส ที่จะ ลืมตาอ้าปากมันยังมีโอกาสที่จะมีอนาคตและมีชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวคุณและลูกหลาน หรือคุณจะ เลือก ที่จะอยู่แบบอดแบบ มีมื้อกินมื้อมีมื้อกินครึ่งมื้อมีเศษกระดูกติดข้าวบ้างมีเศษปลาติดจานบ้าง แล้วแต่คุณเลยครับ หวังว่า ผลการเลือกตั้งจะออกมาถูกอกถูกใจคุณ และหวังว่าการเมือง เราจะดี ปากท้องเราจะดีและเราจะมีอนาคตไปด้วยกันขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงเสื้อส้มและเสื้อหลากสีรวมถึงไม่มีสีเสื้อ ที่รักทุกท่านอย่าลืมไปเลือกตั้งกัน สิบสี่ พฤษภาคมวันชี้ชะตาประเทศไทยขอบคุณครับ